พร้อมตัว
อุกาสะ
เป็นจังหวัด อุกาสะวันทามิภันเต
อุกาสะวันทามิพันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
วัตเมภันเต
วัฏเมพันเต
มยาภันตัง
มะยากตัง
ปุญญังสามินา
ปุญญังสามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินาตัง
สามินาตพัง
ปุญญัง
ปุญญังไมหัง
อาตพัง
อาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะอาปุญญัง
อุกาสะทาบุญญัง
อุกาสะ
อุกาสะ
อาปุญญัง
ทาบุญญัง
ตัตวา
สัตวา
ปัพพชัง
ปัปชัง
เอทังเตพันเต
เอทะเมพันเต
จะได้เกิดความเชื่อความเลื่อมใส ในอันที่จะบรรพชาอุปสมบท เป็นลูกพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า เธอจึงได้น้อมนำมาซึ่งผ้ากาสาวพัส มามอบให้ในท่ามกลางสงฆ์ เป็นวจีเพศดำรงชีพบรรพชิต เมื่อเธอมีกุศลจิตเจตนาอันดีในอันที่จะบวชอย่างนี้ ก็ขอให้เธอนั้นจงปลูกฝังตั้งศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยให้จงดี กล่าวคือเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า เลื่อมใสในคุณของพระธรรมเจ้า และเลื่อมใสในคุณของพระสงฆ์เจ้า เมื่อเธอปลูกฝังตั้งศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัยให้ดีแล้ว เป็นคนเป็นคนสร้างได้สังขารเป็นสัตว์เป็นบุคคลอีกต่อไป อันนี้เป็นทางปฏิบัติ มรรคาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าของเราได้ทรงสอนมาอย่างนี้ในลำดับต่อไปเราจะได้มอบผ้าให้แก่เธอ เพื่อที่เธอนั้นจะได้ออกไปนุ่งห่มหลังจากนั้นจึงกลับเข้ามารับพระไตรสรณคม และรับศีลเป็นลำดับต่อไป
รับผ้า ปรารถนาวะเรา อยู่แล้ว
3-4 วันครั้งหนึ่ง หรืออาทิตย์ละครั้งอะไรเรื่อยๆอยู่ พระวัดไทยประจำเรื่อยๆก็ยัง พยายามลงเรื่อยๆ หมออนุญาต
อยู่กับคนแก่มากโคตรเลยลูกมดเลย
เด้อ
อยู่กับคนแก่มากโคตรเลยลูกมดเลย
กาสะ
กาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพังอัปราทัง
ธรรมะเมพันเต
ขมังทะเมพันเต
มายากตัง
กยากตัง
มะยากตัง
มะยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินาตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
ไมหังพันเต
สรณะสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวะทามิตังวะเทติ
อามะพะเต
ต่อไปรับพระไตรสรณคมน์ว่าตามพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรัมมจริยานิสมาธิยามิ อิมานิ
อิมานิ ทัสสะสิกขาปทานิ
สมา
สมา
ธิยามิ
ธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ ทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ ทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กราบลงครั้งหนึ่งได้เลย วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมะเมพันเต
ขมะทะเมพันเต
มยากตัง มยากตัง
มะยากตัง
ปุญญัง
ปุญ
เดี๋ยวตามต้อง
ดูหน้าตาลงมากนั่นนะ
ดูดีค่ะดูดีค่ะดูดีค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่บวมเนี่ย ไม่บวม ความแบบนี้รับไว้เองจากโยมนายกที่ ยกใส่หัวถวายพระธรรมวาจา ยกถวาย รับชุดหนึ่งถวายพระอนุสาวนาจารย์ ยกบาตรถวายพระอาจารย์ กราบสามครั้ง ยืนขึ้นพนมมือน้อมตัวลงนิดนึงกล่าวคำขอนิสัยคอยว่าตาม
อานิเถโร ไมหังพาโล อะหัมปิ เถรัสสะพาโล อัจฉตะเก อานิเถโร ไมหังพาโล อะหัมปิ เถรัสสะพาโล อัจฉตะเก อานิเถโร ไมหังพาโล อะหัมปิ เถรัสสะพาโล
วันนี้จะได้มาขอนิสัยขออยู่ด้วยขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์แปลว่าผู้เพ่งดูโดยถนัด หมายถึงเพ่งดูพิจารณาดูวัตถุสมควร แต่ชื่อของเธอยังเป็นภาษาไทยยังใช้สวดในกรรมวาจาไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชื่อของเธอเสียใหม่ให้เป็นภาษาบาลีเพื่อเป็นการสะดวกในการสวดกรรมวาจาการที่ท่านเปลี่ยนชื่อให้นี้เรียกว่าท่านตั้งฉายาให้เราท่านตั้งให้เราว่าอย่างไรก็ต้องคอยจดจำไว้ในใจให้ถูกดีเพื่อที่จะได้บอกผู้สวดให้ถูกต้อง ในที่นี้ขอตั้งชื่อให้เธอว่าอัฏฐกันโต
อามะปันเต
ถ้าผู้สวดท่านถามว่ากิมนาโมสิเธอชื่อว่าอย่างไรเธอก็จะตอบท่านเป็นภาษาบาลีว่าอหังพันเตปัฏฐกันโตนามะดังนี้ส่วนชื่อของพระอุปัชฌาย์มีชื่อว่าอิทธิเตโช
อามะปันเต
ถ้าผู้สวดท่านถามว่าโคนามะเตอุปัชฌาโยอุปัชฌาย์ของเธอมีชื่อว่าอย่างไรเธอก็ต้องตอบท่านเป็นภาษาบาลีว่าอุปัชฌาโยเมพันเตอายสมาอิทธิเตโชนามะดังนี้แต่ลำดับต่อไปจะได้บอกบริขารและเป็นเครื่องใช้ของพระภิกษุมีบาตรและไตรจีวรเป็นต้นเพื่อที่เธอนั้นจะได้ไปอธิษฐานใช้ในพระพุทธศาสนาลำดับต่อไป สันทานิวยาเตอุปชาเยนะสตาตถาติคเนนะอนุกาปปังโหติตันเตสักกจังโส
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ โลกุตกาโร ยังจาตังตังสังฆมัชเชปุจเตวะรูปาอาภาธา พุทธัง
นัตถิพันเต
อันโต
นัตถิพันเต
อิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อาปมาโร
นัตถิพันเต
มโนโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะพันเต
ปุจิโสเส
อามะพันเต
อันนะโนเส
อามะพันเต
นะสิราชปโท
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิโตเย
อามะพันเต
ปริปุณณะ อัตถกันโต อาคัจฉยา
อาคัจฉเย ความดีครับ พอแล้วพอ ดูภาคล่างดู กล่าวคำ สังฆัมพันเต
สังฆัมพันเต
สัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุลุม
อุลุม
ปัตมังพันเต
ปัตุมังพันเต
สังโฆ
สังโฆ ยาจามิ อุลุม
ปัตมังพันเต
ปัตุมังพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัปปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
อุปาทายะ
มังสัพพะมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุอาวุโสสโกยังสังโฆ อิมังอัฏฐกันตังนามสะมะเนรังอันตรายเกธัมเมปุชิตวา ยังตัทะ
พุทธัง
นัตถิพันเต
อันโต
นัตถิพันเต
อิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส เส
อะหังพันเต
อัฏฐกันโต
กัตถกันโต อัฏฐกันโต นามะ
โก นามะเตอุป
อยู่อาศัยเว้นไว้แต่มีอติเรกลาภเช่นมีผู้สร้างที่อยู่ถวายให้ สี่เมื่อบวชเข้ามาแล้วเจ็บป่วยท่านให้ฉันยาดองด้วยน้ำมูกเน่าเป็นยารักษาโรคเว้นไว้แต่มีอติเรกลาภเช่นมียาแพทย์แผนปัจจุบัน รวมสี่ข้อนี้ท่านเรียกว่านิสัยสี่ ส่วนที่สองท่านเรียกว่ากรณียกิจสี่ คือกิจที่ทำไม่ได้มีด้วยกันสี่ประการคือหนึ่งเมื่อบวชเข้ามาแล้วท่านห้ามเสพเมถุน คำว่าห้ามเสพเมถุนก็คือห้ามร่วมเพศ ในคนในสัตว์ในผู้หญิงผู้ชายกระเทยสัตว์ตัวผู้สัตว์ตัวเมียห้ามทำโดยเด็ดขาด ส่วนที่สองบวชเข้ามาแล้วท่านห้ามหยิบเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการของขโมย อาการของของขโมยก็คือการลักการปล้นการจี้การจูบการฉ้อการชิงการลักทรัพย์การลักลอบการลักเปรียบการขบัดเหล่านี้เป็นต้น อย่างที่สามเมื่อบวชเข้ามาแล้วท่านห้ามฆ่ามนุษย์ให้ตายจะฆ่าเองก็ดีหรือใช้ผู้อื่นฆ่าก็ดีห้ามกระทำโดยเด็ดขาด ส่วนข้อที่สี่เมื่อบวชเข้ามาแล้วท่านห้ามอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนซึ่งท่านเรียกว่าอุตริมนุสสธรรม แปลว่าธรรมอันยิ่งของมนุษย์ท่านหมายถึงมรรคผลนิพพานญาณฌานสมาธิสมาบัติวิมุตติวิโมกข์อย่างนี้เป็นต้น รวมสี่ข้อนี้ท่านเรียกว่ากรณียกิจสี่อย่าพึงกระทำโดยเด็ดขาดลำดับต่อไปจะได้บอกอนุศาสน์เป็นภาษาบาลีโดยมีเนื้อหาใจความดังที่กล่าวมาในเบื้องต้น ต วะเทวะชะ สังกัปปา จันโทปนราโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสั